ครับก็ขอสวัสดีคุณครูปฐมวัยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรายงานผลการดำเนินการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับที่คุณครูจะกรอกข้อมูลนะครับขอให้แนะนำให้คุณครู เตรียมข้อมูลนะครับ ไว้ในการ ส่งกลับมานะครับ อย่างแรกเลยครับก็คือเรื่องของบัญชีของ อีเมลนะครับของ Gmail คือของ Google นั่นเองนะครับ ที่คุณครูจะต้อง มีข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ อย่างที่สองครับ ให้คุณครูดาวน์โหลดนะครับ แบบสอบถามนะครับ เพื่อให้เพื่อปริ้นให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ กรอกเป็นข้อมูลให้คุณครูก่อนนะครับ ก่อนที่คุณครูจะนำข้อมูลที่ท่านผู้อำนวยการกรอกเนี่ย มาบันทึกลงในโปรแกรมนะครับ สามครับให้คุณครูเตรียมไฟล์เอกสารอยู่สองส่วนนะครับ ก็คืออันแรกครับผม ก็คือรายงานผล การจัดกิจกรรม การทดลองตามใบกิจกรรม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย อย่างน้อย ยี่สิบ กิจกรรมนะครับ ซึ่งคุณครูจะต้อง publish มันให้เป็นในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผม อย่างที่สองครับผม รายงานผลการดำเนินการตามโครงการ การดำเนินงานโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นโครงงานที่ต้องสอดคล้องกับบริบทชุมชนนะครับ หนึ่งโครงงานนะครับ ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ เช่นกันนะครับ ซึ่งอันนี้คือข้อมูลที่คุณครูจะต้องเตรียมไว้ก่อน ก่อนที่คุณครูจะบันทึกนะครับ ก่อนที่จะคุณครูจะบันทึกลงใน แบบแบบฟอร์มรายงานออนไลน์นี้นะครับ ครับขั้นตอนแรกครับท่านครูเตรียมเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือคุณครูจะต้อง เลือกนะครับ เขาให้คุณครูเลือกอันแรกเลยนะครับ อันที่หนึ่งเป็นอันดับแรกก่อนนะครับผมจะคลิกเลยนะครับ คลิกนะครับ จากนั้นก็ คุณครูก็เตรียมแบบสอบถามที่ผู้อำนวยการได้กรอกข้อมูลให้แล้วนะครับ จากนั้นครับคุณครูก็บันทึกข้อมูลครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของชื่อโรงเรียนครับผมสมมุตินะครับ นะครับอำเภอนะครับ สังกัดของโรงเรียนนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ เป็นสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานของเอกชน แล้วก็ถ้ามีเงินอปทก็สามารถบันทึกเป็นอปทได้นะครับ ชื่อชื่อท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ชื่อผู้ดูแลโครงโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับ จำนวนนักเรียนนะครับใส่เป็นตัวเลขนะครับ จำนวนครูผู้สอนในระดับปฐมวัยนะครับ ก็มีกี่คนก็ใส่เข้าไปนะครับ จำนวนครูที่ยังไม่ผ่านการอบรมขั้นพื้นฐานนะครับ น้ำอากาศตรงนี้นะครับก็ให้ คุณครูช่วย คุณครูโรงเรียนที่มีคุณครูท่านใหม่นะครับ ที่ยังไม่ผ่านการอบรมขั้นพื้นฐานนะครับขอขอให้รายงานจำนวนมาด้วยนะผมจะได้รู้แล้วก็จะได้มีการอบรมทดแทนต่อไปนะครับ สมมติว่านี่ไม่มีก็ใส่ศูนย์นะครับ ส่วนที่สองครับเป็นแบบสอบถามด้านการสนับสนุนการดำเนินงาน โครงงานในโรงเรียนนะครับก็ดูที่ว่า ก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการสนับสนุนบุคลากรโรงเรียนนะครับในรอบหกเดือน มีหรือเปล่าถ้ามีก็ติ๊กนะครับก็กรอกไปตามนี้นะครับจนครบ ครับผมรีบผมกรอกไปเลยนะครับ ก็ลองอ่านแล้วก็กรอกนะครับตามที่ท่านผู้อำนวยการได้กรอกมาในแบบ paper ที่เราได้เตรียมไว้ให้ท่านกรอกก่อนนะครับ ส่วนที่สามครับเป็นด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นในชั้นเรียนนะครับ การจัดกิจกรรมนะครับจัดในช่วงชั้นไหนบ้างนะครับ ก็ กรอกนะครับอ่านแล้วก็กรอกนะครับ ในส่วนนี้เขาบอกว่าท่านได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยจากแหล่งใดบ้างนะครับอันนี้ก็มีอยู่นะครับว่าได้ข้อมูลจากไหนมา ถ้าไม่มีนี้ก็ให้คลิกอื่นๆแล้วก็บันทึกเข้าไปได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ไม่เพียงพอใช้อุปกรณ์อะไรนะครับก็บันทึกได้นะครับ จากนั้นคลิกถัดไปนะครับ ถัดไปนะครับก็จะกลับมาในส่วนที่สองนะครับส่วนหน้าหน้าเมนูหลักนะครับ คุณครูก็คลิกในส่วนที่สองวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับบันทึกเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วแต่ไปอันที่สอง บันทึกผลการดำเนินงานทดลองยี่สิบกิจกรรมนะครับ คลิกต่อ นะครับอันนี้ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าคุณครูจะต้องเตรียมไฟล์ นะครับที่เป็นรูปแบบของ พี ดี เอฟ นะครับเป็นไฟล์สรุปผลโครงงานยี่สิบกิจกรรมนะครับคุณครูก็ คลิกที่เพิ่มไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับเราเก็บตรงไหนก็ให้เลือกตรงนั้นนะครับอย่างเช่นว่าเราเก็บไว้ที่ document นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างเดียวนะครับ สมมุติว่าเป็นเป็นไฟล์นี้แล้วกันนะครับสมมุตินะครับ คลิกไป นะครับแล้วก็ open นะครับ พออัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิกอัปโหลดครับผม รอสักครู่ครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่จากนั้นก็คลิกถัดไปครับผม คลิกถัดไปก็คลิกที่ โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับสองโครงงานนะครับก็คลิกถัดไป นะครับอันนี้ก็ดูที่ว่าในวัตถุประสงค์ของการทำโครงงานของเรามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ จะเป็นคงสภาพก็คลิกคงสภาพนะครับจะต่ออายุก็คลิกต่ออายุหรือขอรับตราพระราชทานก็ขอคลิกที่รับตราอย่างเช่นผมบอกว่าของผมคือคงสภาพนะครับ ก็คลิกเพิ่มไฟล์เหมือนกันครับเหมือนวิธีการวิธีการเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปที่เก็บนะครับไฟล์เราเมื่อเป็นตัวนี้นะครับสมมตินะครับ เราคลิกเข้าไป ก็คลิกอัปโหลดครับผม ครับแล้วก็คลิกส่งนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับก็คลิกส่ง ครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นครับผมงานส่ง นะครับโครงงาน ผลการดำเนินการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยของ ของของงานหน้าเขตหนึ่งเรานะครับ สวัสดีครับ